เข้ามา
ที่จะเคียงข้างกัน
เพลงไปไหนแล้วช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
ไม่กี่คน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่แมนขอบคุณมากๆที่แบบแนะนำนะคะความพยายามอยู่จริงๆค่ะหวัง ตั้งใจที่จะแบบปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่ ใช่ใช่ค่ะใช่คือความรู้ว่ามันไม่ได้เปลี่ยน ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก
ในแววตาทั้งคู่
ก็พยายามปรับ
ไม่รับรู้อะไร เธอคงยังไม่เข้าใจ ว่าฉันไม่ใช่คน
เพลงนี้ไหมคะช่างไม่รู้อะไรมาเริงใช่ไหมใช่
เก่า เรายังคงเหมือนเพื่อน
อ่ะใช่
หยอกล้อเหมือนวันวาน แต่ฉันคือคนใจสั่น
แต่ฉันคือคน
แต่ฉันคือคนหวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล
ก็เป็นเพื่อนกัน
พี่อยู่คนเดียวเก่งเลยมีความคิดแบบนี้เข้าใจค่ะ ใครคือจริงๆใครสามารถแบบจัดการความคิดหรืออะไรเงี้ยตัวเองได้คือแบบฟังชื่นชมจริงๆนะ
กลายเป็นคนฝันใฝ่ อยู่ใกล้ๆเธอ
กลายเป็นคนที่รอเกิด
กลายเป็นคน ที่รอเกิด เหมือนหนังสือที่เธอไม่อ่าน
เหมือนหนังสือที่แม่ไม่อ่าน เพลงนี้มอบให้ร้านตัดผมทั่วประเทศครับ
ตาคอยมองจ้องอยู่อยากให้รู้ใจกัน แต่แล้วเธอยังมองผ่าน
ได้ฉัน
และฉันก็ยังหวั่นไหว
ที่ 2 -1 เท่ากับ0 ขอบคุณใจส้มนะคะ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล
เป็นเพื่อนกัน คุณปันขอบคุณใจส้มนะคะ เพลงนี้อะชอบร้องมากเลยสมัยก่อนอะตอนนั้น เรื่องเพื่อนสนิทมาตอนไหนนะทุกคนปีไหน พี่ก็หาอะไรที่ชอบทำเล่น
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่ อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันอาจมันคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน
มันคิดอะไรไป
อะไร ไป
ไกล
ไกล
ก็เป็นเพื่อนกัน
คือ ความมีอะไรที่แบบชอบทำแบบหากิจกรรมทำแบบหลายอย่าง คือมีอะไรให้ทำหลายอย่างมาก ออกกำลังกายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชอบทำ คือรักเลยแหละการออกกำลังกายแต่ว่าก็จะมีแบบอารมณ์แบบขี้เกียจบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ฝึกจนเป็นแบบไม่ใช่แบบฝึกจนเป็นวินัยแล้วแหละก็คือก็เลยไม่ได้แบบยากในการที่จะเอาตัวเองออกไปออกกำลังกายก็อาจจะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่กวางชอบ แล้วก็ มีฟังพอดแคสต์อะไรเงี้ยมีอ่านหนังสือ แล้วก็คือการที่ไถเล่นแบบ โซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องทั่วไปแล้วเนาะ
ในวันที่แสนธรรมดา
มันก็ ทำได้ง่ายซึ่ง
ของเธอ
บางทีมันอาจจะทำให้เราเสพติดในการที่แบบ
ฉันเธอเข้ามาเปลี่ยนทุกๆอย่างเรื่องราวมากมายที่ทำให้จดจำทุกที่ที
รับข่าวสารที่อาจจะแบบไม่ดีก็ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยกวางก็เลย ถ้าเป็นไปได้ในการไถต่อๆหรือว่าไถเล่นแบบโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยเยอะๆกวางก็จะพยายามลดลงอะไรเงี้ยค่ะ
่เรา ได้ ไป มันทำให้ฉันนั้นสุขใจ ก็ปกติฉันไม่เคยพูดหรอกรักเธอแค่ไหน
คิดนอกกรอบสักครั้งคิดยังไงอะคะ คิดนอกกรอบคือแบบไหนอะหมายถึงว่า
ฉันเชื่อว่าเธอนั้นจะรับรู้ทุกการกระทำที่ทำให้เธอ
ให้ความคิดแบบไหนอะไรคือแบบ นอกกรอบที่กวางสามารถไปได้
ฉันเต็มใจ
ช้ำ ใจ ไม่รู้ว่าเธอคิดแบบไหน
เพราะฉันคิดแบบไหน ในตอนนี้
ในตอนนี้แต่ฉันนั้นรักเธอมากยิ่งกว่าใครจะบอกให้ชัดรักมากแค่ไหน
เธอมายิ่งกว่าใคร รักมากแค่ไหน
I love you a lot ฉันรู้แค่เพียงเท่านี้ต้องดูแล like a princess
You are my world
ช่วยกันไป ให้คนที่ฉัน
ให้คนที่ฉัน
ใครๆก็รู้ว่า
ว่าเธอคือนางฟ้า คือนางฟ้า
เธอยังไม่ชัดจะพูดซ้ำๆ
I love you a lot
บอกรักเธอเป็นหมื่นครั้งจะดูแลเธอ like a princess
ใช่เลยลองเปลี่ยนทำจริง
แค่เธอไม่ฉันให้เรามีกันแค่เธอเท่านั้นไม่ต้องไปมองหาอะไร เธอคือส่วนผสมที่ลงตัวอยู่แล้วไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจเธอรู้ไว้แต่คำว่ารักมันดูไม่ชัดแต่ฉันไม่เซอร์ไพรส์ For you beautiful girl I'll give you everything Dress or cake or coffee You're my treasure รักหมดที่มีหากว่าดีไม่พอฉันก็
เพลงผมเปิดไปแล้วเหรอเพลงอะไร
จะบอกให้ชัดรักมากแค่ไหน
น่าจะลืมแล้วแหละ
I love you a lot ฉันรู้แค่เพียงเท่านั้นต้องดูแล like a princess 'Cause you are my world ชูมือกันไป
น้องวางเหมือนเข้มแข็งนะแต่ใช่ไหมมีแต่ใช่ปะ ใช่ปะมีแต่ใช่ไหม
แค่ฉันได้พบเจอเธอทุกวัน
เปลี่ยนแสงบ้าง
ให้รู้ว่า
อันนี้น่าจะสว่าง
ไม่ใช่ความฝัน You always my love, baby you're my sunshine
แต่เรารู้ว่าเรากำลังคิดก็เยี่ยมมากแล้วครับ คิดแย่ก็รู้คิดดีก็รู้แค่นั้นก็พอ ขอบคุณนะคะพี่ทัศน์
เพียงเท่านั้น
ตาน้องวางบอกว่าไม่ใช่ก็ สายตามันหลอกกันไม่ได้
ชูมือกันไป
ให้คนที่ฉัน
ใครก็รู้ว่าเธอคือนางฟ้า คือนางฟ้า ไม่ชัดจะพูดซ้ำๆ I love you a lot บอกรักเธอเป็นแม่รักจะดูแลเธอ like a princess อยู่ใกล้ๆ like a princess แค่เธอไม่ฉันแค่เรามีกันแค่เธอเท่านั้นไม่ต้องไปมองหาอะไร เธอคือส่วนผสมที่ลงตัวอยู่แล้ว
อะไรนะ เวลาเท่านั้นที่จะช่วยได้ใช่ค่ะเจ็บกว่าการจากลา คือถอยออกมาแล้วเหยียบอ๋ออันนี้ก็เจ็บค่ะเจ็บ น่าจะเสี่ยงต่อการติด เชื้อบาดทะยัก ด้วยนะคะก็ระมัดระวังกันด้วยเฮ้ยอะไร
หนาวไหม
อะไรอ่ะ อะไรยา พูดอะไรยา ตั้งกล้องใหม่ โอเค เริ่มเลย เริ่มเลย
รู้ว่าถ่ายมือแต่งตัวมาสวยแล้ว
มาอีกแล้วเพลงเนี้ย อันนี้ฟังไปเรื่อย
อันนี้วัดความดันเหรอ
ๆเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะที่แบงกี้ขอมา
วัดความดันเหรอ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังคืออะไร
เจ็บกว่าการจากลาคือนั่งหลังม้าแล้วตกลงมา
กำลัง
หลังหักเพิ่มเติม
ไม่ช็อตไม่กลัว อันนี้
<laughs> ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยอะ
มันเป็นเครื่องจับผิด
อะไรกันเนี่ย
เราจะมาถามคำถามพี่แล้วดูซิว่าพี่จะ โกหกไหม
โอ้ผมหอมมาก หนึ่งคำที่ล้นใจ
ชื่อดากันดาค่ะ
เรียนจบ
อ๋อ โอ้โห
มชค่ะ
สภาพผม
พูดไม่ได้ค่ะ
พี่รู้แล้วมันเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
ทั้งที่ฉันก็รู้ดี เธออยู่ที่ตรงโน้นไม่ได้มี
อยากรู้ปะ
ที่ต้องห่วง อะไรที่ต้องหนักหัวใจ
อะไรนะ รองเท้าส่วนมากจะใส่สวยไม่ได้ใส่สบายลองใส่ที่สบายดูนะ
ได้เจอกับเรื่องใหม่ๆ
เพื่อน
ใหม่ ที่พระเรศเข้ามาทักทายแต่จะยิ้ม หัวเราะทุกที
ทำไมผมเป็นแบบเนี้ย
ที่เธอ โทรเข้ามา แต่บ้าจริงๆข้างในน้ำตา กลับไหล ฉันคิดถึงเธอมากอยากให้เธอรู้คิดถึงมากๆอยากระบายอยากให้รับฟังเรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างใน ฉันคิดถึงเธอมากแต่ไม่อยากทำให้เธอหวั่นไหว ได้แต่กลั้น หายใจ และตอบเธอไปทางนี้ฉันโอเคเลย
โอ้ยยุ่งมาก
ซุ้มเสียงที่ฉันนั้นได้ยินฟังดูก็รู้ไม่ใช่เรื่องจริงเธอปิดบังฉันอยู่
<laughs> อ๋อ
ไม่อยากให้ต้องรับรู้และกลุ้มใจ
ลืม จะเล่าให้ฟังว่า คือจริงๆอ่ะ
อยู่ที่นี่อาจจะได้พบคนมากมาย
คีย์ไปแล้ว แต่ว่าเพลงที่ได้อ่ะ
อาจจะได้เจ
ชื่อเพลงว่า หนึ่งในไม่กี่คน
อกับเรื่องใหม่ๆ
ซึ่ง
เพื่อนใหม่ๆที่พเรศเข้ามาทักทายแต่รู้ไหม
มันก็ถูก add เข้าไปในคิว ถ้าสังเกต มันจะมีเพลงหนึ่งในไม่กี่คนอ่ะแวบมา
ไม่มีอะไรที่จะ
แวบหนึ่ง แล้ววางก็ skip มันไป
แทนที่เธอ
เพราะว่ากวางจำได้ว่าไม่มีใครขอเพลงนี้มา
จะวันไหน ก็คิดถึงเธอ เสมอ
<laughs> แต่วางไม่เอะใจว่ามีเพลงที่แบบชื่อคล้ายๆกันที่เบงกิขอมา
เหงามากหรือเปล่าที่อยู่ตรงนั้นเศร้ามากหรือเปล่าที่อยู่ลำพังโปรดระบายฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างในแสนจะเป็น
พี่เคยใส่รองเท้า ที่ สุดท้ายก็อยู่ได้ไม่นาน
ใจ ตรงนี้ไม่รู้จะมีวันที่ได้พบ
ก็ต้องเปลี่ยนพอมันกัดใช่ใช่ค่ะความเข้าใจค่ะ กวางก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบใส่รองเท้าสวยแต่ว่าคือเดี๋ยวนี้ก็มันมีรองเท้าสวยที่มันแบบ
อีกไหม ได้แต่กลั้น
เราใส่สบายด้วย
หายใจ
อันนี้คือพูดเรื่องจริงนะไม่ได้อวดนะจริงๆหมายถึงว่ามันมีจริงๆ
เก็บคำถามไว้ทั้งที่ ไม่โอเคเล ย
ซึ่งกวางก็จะเลือกแบบ เลือกรองเท้าสวยและใส่สบายไปด้วย ทุกคนกวางลง4 ทุ่มนะ
เหงามากหรือเปล่า
เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้
อยู่ตรงนั้นเศร้ามากหรือเปล่า
อยากให้เธอรู้คิดถึง
อยู่ลำพัง
มากๆอยากระบายอยากให้รับฟั
ฉันพร้อมรับ
เรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างใน
ฉันคิดถึงเธอมากอยากให้เธอทำให้เธอหวั่นไหว
อีกไหม
ได้แต่กลั้นหายใจ
แกโอเคเปล่า
ไม่โอเค
โอเค
อุ้ย
พี่
อุ้ยแต่มัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รับเช้ากับรับมืดออก
เล่นด้วยหนึ่งตานะคะ
ได้ หนึ่งตา
สวัสดีค่ะพี่วอนน้ำเลือกเลย
เจอก็ต้องอยู่กับหนูอ่ะ
ถ้าแบบมีคนเลยนะเจ้าเดี๋ยวข้าแชร์ก่อน
ฉันก็บอกมีจ้ะฉันก็บอกมี
ฉันเพิ่งขึ้นได้10 นาทีนะเจ้า สักครู่นะคะพี่ปันนี่สวัสดีค่ะ
ให้หนูเปิด
ทานข้าวกันหรือยัง
เรียบร้อยแล้วหนูเรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่กวางทานข้าวยังคะ
ตอนแล้วครับตอนแล้วครับ
อุ๊ยเสื้อกับเสื้อพี่กวางคล้ายๆกันเลย
ได้เลยครับ พี่มีคูณ 3นะคะ
พี่ tap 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 เล่นหนึ่งตานะคะพี่ของขวัญชิ้นแรกคูณ3
โอ้ยเห็นแล้วเต็ม
และถ้าให้เปรียบเธอเป็น เพชรเธอคงเป็น BBS แบบนี้เธอ
Thank
เร็วอีกแล้วอันเนี้ย สะดุด
พี่ปันนี่ขอบคุณค่ะ
เน็ตหนูสะดุด
Oh my god ปีเตอร์คือ
เน็ตหนูสะดุดอีกแล้วเหรอ
คูณอ่ะพี่
Thank you so much
ใช้ Wi-Fi อ่ะ อยู่ที่บ้านถ้าไม่ใช้ Wi-Fi คือ เล่นไม่ได้
Give
คูณคุณพี่
ขอบคุณนะคะ
พี่คือหาของ
อันนี้คือ
อุ้ยหนูพี่ไม่ได้
อันที่ต้องปลดเหรอคะ
หนูเพิ่งเคยได้
นะ
หรือยังไง
พี่เกตาแรก
ปลดแล้วเหรอ
ถ้าเป็นอย่างนี้เลย
แข่งรถ
ถ้าเป็นอย่างนี้เลย
บึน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  พี่ชัยพัฒน์สวัสดีค่ะ อ๋อนี่คือปลดแล้วปะ อันนี้คือปลดแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ พี่อย่าลืมส่งใจส่งใจส้มให้ด้วยนะจ๊ะ
พามาหาสาวๆเพื่อนดีใจ
Everyone we try to win.
มีนวมเปล่า
ยังอ๋อยัง
เลยเราไม่มีเราพูดไปงั้นแหละเราถามเฉยๆเราไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละนวมก็ไม่มี
ฝั่งนี้ก็ไม่มีนมเหมือนกัน
ยัง
Hey, sorry I missed your call, but
เต้นฮักตัว
yeah, I guess we can meet up tonight. I'll see you later.
มองคอง
Make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water.
เฮ้ยวันนี้ผมสวยนะเจ๊
นี่ค่ะฉันไปเดินไอ้นี่มานะสวยจริงเหรอเธออย่าอวยนะเขายังไม่ได้สระผมนะแปลก
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ
จริงเหรอ
ๆสระเมื่อเช้าไงนี่มันดึกแล้วนะ
หนูก็สระเมื่อเช้าเหมือนกัน
อ้าวไม่ไม่มี
แปลกๆละ
challenge หรอ
ผมสวยมากพี่พี่เขาบอกวันนี้ผมสวย
เออแปลกๆเนาะ
ต้องก็สระผมมา
มีนวมโนเนีย
มีนวมเลย
น้องน้ำอ่ะโหด คนเนี้ย
พี่เอานวมไหม
โหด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 
คนละหมวกกันน็อกหนึ่งใบ
คนตามครบยัง จะมีสิทธิ์ตอนนี้ 7 คนนะ
ใช่หมวกกันน็อกคนละหนึ่งใบอาจจะติดลม
แต่ว่า
เอออาจจะมีสิทธิ์
อ๋อ
นี่ซีเคหนูไปซื้อไอ้นี่มาหนูอยากอวดมาก
เหมือน
ชอบอะไรไร้สาระแบบนี้มาก
เพชรอะเยอะแต่ว่า
กีบส้ม
เหมือนพอมันอันนี้มาแล้วแบบมันได้
กล้วย กล้วยส้มจ้ากล้วยส้ม
ได้น้อยกว่าปกติ
อีกแล้วให้กล้วยอีกแล้ว ก็คือ พี่โชว์หวยขอบคุณแท็กแท็กนะคะถ้าเมื่อกี้ส่งทัน challenge นิดนึงจะไม่เหนื่อยเท่านี้เลย
We go for น้องคิมซี่
ค่ะเออพี่โชว์หวยบอกขาดมะละกอ
ขอบคุณค่ะพี่ดื้อ
เอานวมไหมพี่เอานวมไหม
อ๋อเจส้มไม่ถึง 150 หรอ
เมื่อกี้พี่ให้คันเมื่อกี้มันคันสีอะไรนะพี่โชว์หวย
อืมเกี่ยวด้วยใช่ไหม
พี่ตากล้อง
มันเลยหักหนูเยอะใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับพี่ไหว
เลยไม่ได้ 53%แค่นั่งดูก็พอ
เฮ้ยทำไมใช้คำนี้อ่ะโหดจังอ่ะ
แท็บหน้าจอช่วยก็ได้เกี่ยว
โอ้คำนี้เหรอเจ๊
เมื่อก่อนหนูก็
เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับพี่ไหว
เกือบถึงหรือเปล่าหรือว่าถึงอยู่นะ190เลยนะ
หมายถึงแบบไม่ต้องใช้นวมอ่ะ
ช่วงที่แบบโยนกล่อง เยอะๆอ่ะคนแบบมาส่ง
อ่า จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยเรามีนวมเว้ยพี่
อุ๊ยมีนวมด้วย ใครส่งค้อนอ่ะ
จริงๆเรามีนวมนะ
ไม่ใช้ไหม เอาจริง
เอาหมอกไหม
ขอบคุณครับพี่ดื้อ
ให้กูน่ะ
ผ่านไหมน่ะ10 วิอ่ะ อย่านะ
ให้กูน่ะ
โอ้ โอ้
แรงมาก ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ทุกคน
แรงมา
ใจนะคะ
ก
ขอบคุณนะคะพี่เลนพี่กวางน้องน้ำขอบคุณนะ
ตึงมากไม่เล่นด้วยแล้ว
เจ๊เจ๊เจ๊อยู่ด้วยกันนะ
เหรอเล่น
ไม่เล่นด้วยแล้ว
เจ๊อยู่ด้วยกัน
น้องน้ำแรงมาก
น่าจะไม่ติดนวมน้ำติดนวมปะ
หนูก็ไม่คิดว่าจะแรง ไม่ติด
ไม่น่าติดไม่น่าติด
บ๊ายบาย
ถ้าติดก็น่าจะประมาณ 25,000
บ๊ายบายครับขอบคุณมากๆเลยครับไว้เล่นกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ
ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
เปิดเพลงต่อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลย ขอบคุณค่ะ มาแล้วเพลงแบงกิ ได้ฟังแล้ว
เคยมองแค่เพียงไกลๆทำได้แค่เพียงเท่านั้น นี่ฉันฝันไปหรือเปล่า ที่ได้มายืนข้างๆเธอ ไม่เคยจะคิดเลย ว่าเธอจะอยู่ตรงนี้รู้ไหมทั้งใจที่มี อยากบอกว่ารักเพียงใด ได้ยินบ้างไหม ได้ยินหรือเปล่าหนึ่งคำที่มันล้นใจ ใกล้กันแค่นี้ได้ยินบ้างไหมคือเสียงหัวใจของฉันเองได้ยินบ้างไหมได้ยินหรือเปล่าใจฉันน่ะบอกว่ารักรักเธอ เหลือเกินมันเนิ่นนาน หวังว่าเธอจะได้ยิน ฉันรักเธอ คนเดียวที่ฉันรอคอย คนเดียวที่อยู่ในฝัน แอบมองทุกๆวัน เป็นคนเดียวที่ฉันฝังใจ ไม่เคยจะคิดเลย ว่าเธอจะอยู่ตรงนี้รู้ไหมทั้งใจที่มี อยากบอกว่ารักเพียงใด ได้ยินบ้างไหมได้ยินหรือเปล่าเพื่อคำที่มันล้นใจ ใกล้กันแค่นี้ได้ยินบ้างไหมคื เสียงหัวใจของฉันเองได้ยินบ้างไหมได้ยินหรือเปล่าใจฉันน่ะบอกว่ารักรักเธอ เหลือเกินมาเนิ่นนาน หวังว่าเธอจะได้ยิน ฉันรักเธอ เธอได้ยินบ้างไหมได้ยินหรือเปล่าหนึ่งคำที่มันล้นใจ ไกลกันแค่นี้ได้ยินบ้างไหมคือเสียงหัวใจของฉันเองได้ยินบ้างไหมได้ยินหรือเปล่าใจฉันจะบอกว่ารักรักเธอ เหลือเกินมาเนิ่นนาน หวังว่าเธอจะได้ยินฉันรักเธอ
สวัสดีค่ะพี่สถาพรขอบคุณขอใจนะคะขอบคุณค่ะ
เธอ เหลือเกินมาเนิ่นนาน
รายงานตัวแบบลับๆพี่เบ้ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะคุณจะเด็ดสวัสดีนะคะ
ฉันรักเธอ
เป็นอย่างไรบ้างสบายดีนะคะ